แชมป์ขายมีดสวัสดีครับวันนี้ผมแชมป์ขายมีดมาแจ้งโปรโมชั่นลดราคาพิเศษสำหรับสินค้าที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับเข้ามาจับโปรโมชั่นลดราคาให้นะครับเพื่อจะได้นำสินค้าเก่าออกนะครับและนำสินค้าใหม่เข้ามานะครับโปรโมชั่นนี้มีสินค้าอะไรบ้างลดราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับสินค้าโปรโมชั่นลดราคาชิ้นแรกนะครับนั่นก็คือมีดทันโตะ D2 ฝักไม้นะครับทั้ง2สีเลยนะครับทั้งสีดำและสีน้ำตาลหรือสีไม้นะครับโดยปกตินะครับจะจำหน่ายอยู่ในราคาชุดละเล่มละ650 บาทส่งฟรีนะครับลดแบบจุกๆเลยนะครับเหลือชุดละ450 บาทส่งฟรีนะครับทั้งสีดำและสีไม้เลยนะครับเล่มละ450 บาทส่งฟรีนะครับพิเศษไปกว่านั้นนะครับพี่ๆท่านใดนะครับซื้อ2เล่มนะครับผมลดให้ทันทีนะครับ2เล่มเหลือ800 บาทถ้วนนะครับส่งฟรี EMS ให้เช่นกันนะครับผมสำหรับมีดทันโตะฝักไม้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับยังไม่เคยชมคลิปรีวิวสามารถย้อนไปชมก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งคลิปรีวิวไว้ให้ในช่องคอมเมนต์นะครับ ในส่วนนี้ก็สวยงามนะครับเป็นมีดทันโตะแพ็กเกจกล่องสวยงามเลยนะครับก็สามารถ ใช้งานได้นะครับจะเก็บสะสมหรือพกป้องกันตัวหรือพกซุกซ่อนก็สวยงามนะครับมีมันทั้งสี ดำและสีไม้เลยนะครับหรือพี่ๆท่านใดนะครับอยากซื้อเป็นของฝากก็ได้นะครับสวยงามเลยนะครับสำหรับมีดทันโตะฝักไม้ D2 นะครับสำหรับรายการต่อไปนะครับคือมีด Gerber Strongarm นะครับตอนนี้ทางร้านผมเหลืออยู่2สีนะครับนั่นคือสีทรายและสีเขียวนะครับโดยปกตินะครับ Gerber Strongarm จะจำหน่ายอยู่ในราคาเล่มละ600 บาทส่งฟรีนะครับแต่ในโปรโมชั่นนี้นะครับลดให้นะครับเหลือ450 บาทส่งฟรี EMS เลยนะครับก็พี่ๆท่านใดสนใจมีด Gerber Strongarm นะครับก็สามารถติดต่อซื้อเข้ามาได้นะครับสามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับหากยังไม่เคยชมคลิปรีวิวสามารถย้อนไปชมคลิปรีวิวก่อนได้นะครับสำหรับรายการต่อไปนะครับคือมีดพับ Kershaw CQC 5K นะครับหรือ CQC 5K นั่นเองนะครับที่เคยทำคลิปรีวิวออกไปนะครับปกตินะครับเล่มนี้นะครับจะจำหน่ายอยู่ในราคาเล่มละ590 บาทส่งฟรี EMS นะครับในโปรโมชั่นลดราคานี้นะครับลดให้เหลือ450 บาทส่งฟรีนะครับลดจุกๆไปเลยนะครับสำหรับ Kershaw CQC 5K นะครับหากพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถย้อนไปชมคลิปรีวิวก่อนได้นะครับ รายการต่อไปนะครับเป็นมีดพับ Benchmade 535 Buck Out นะครับที่เคยทำคลิปรีวิวออกไปนะครับก็ในช่องจะจำหน่ายอยู่ในราคาเล่มละ390 บาทส่งฟรี EMS นะครับแต่ว่าในโปรโมชั่นรอบนี้นะครับจะลดราคานะครับเหลือเล่มละ350 บาทส่งฟรีเลยนะครับสำหรับมีดพับ Benchmade 535 Buck Out รุ่นนี้นะครับบอกเลยนะครับว่ามีความพรีเมียมมากนะครับตั้งแต่ตัวมีดนะครับตัวกล่องแพ็กเกจนะครับและวัสดุของแถมด้านในนะครับที่มีถุงผ้ามาให้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าพรีเมียมมากนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็สามารถย้อนไปชมคลิปรีวิวก่อนได้นะครับและหากสนใจก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับและรายการสุดท้ายนะครับคือมีดเชฟยานางิบะนะครับมีดเชฟที่ใช้แล่ปลาแซลมอนนะครับมีดเชฟญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับโดยปกตินะครับมีดเชฟยานางิบะเล่มนี้นะครับในช่องจะจำหน่ายอยู่ในราคาเล่มละ600 บาทส่งฟรีนะครับในโปรโมชั่นนี้นะครับลดให้ครับเหลือ500 บาทถ้วนส่งฟรี EMS เลยนะครับสำหรับมีดเชฟยานางิบะกล่องแดงมีดญี่ปุ่นแท้ๆรุ่นนี้เลยนะครับหากพี่ๆท่านใดยังไม่เคยชมคลิปรีวิวสามารถย้อนไปชมคลิปรีวิวก่อนได้นะครับ โอเคครับผมขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปครับเกี่ยวกับโปรโมชั่นในสำหรับรอบนี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับได้ชมคลิปโปรโมชั่นลดราคาไปแล้วครับหากมีสนใจสินค้ารุ่นไหนนะครับก็สามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับหากพี่ๆท่านใดสนใจที่ทำรายการสั่งซื้อนะครับสามารถทำรายการสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับช่องทางการติดต่อของแชมป์ขายมีดจะอยู่ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับมีไว้ครบทุกช่องทางเลยนะครับหรือพี่ๆนะครับสามารถแอดไลน์ตาม Line ID ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสามารถส่งรูปส่งข้อความมาพูดคุยสอบถามได้เลยนะครับแชมป์ขายมีดยินดีให้บริการนะครับโดยโปรโมชั่นนี้นะครับจะยาวตั้งแต่วันนี้ที่ลงคลิปวิดีโอนะครับยาวไปจนถึงวันที่ 31 ตุลา 2565 เลยนะครับยาวๆ 1 เดือนกันไปเลยนะครับพี่ๆสนใจสินค้ารุ่นไหนก็สามารถสอบถามพูดคุยทำการสั่งซื้อได้เลยนะครับผมและหลังจบโปรโมชั่นนี้นะครับผมจะได้นำสินค้าใหม่เข้ามาถ่ายคลิปวิดีโอแนะนำสินค้าให้พี่ๆได้อุดหนุนกันอีกนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมแชมป์ขายมีดมาแจ้งโปรโมชั่นสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้แชมป์ขายมีดก็ต้องขอตัวลาและขอกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมและอุดหนุนผมมาโดยตลอดเลยนะครับสวัสดีครับ